ข้อ 8 นะครับ บอกว่าพ่อมีเงิน 450 บาท ข้อนี้ง่าย แบ่งให้ลูกคนเล็ก คนกลาง คนโตในอัตราส่วน 2 ต่อ 3 ต่อ 4 แปลว่า คนเล็กได้ 2 ส่วน คนกลางจะได้ 3 ส่วน คนโตจะได้ 4 ส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยรวมกัน 2 บวก 3 บวก 4 รวมกันคือ 9 ส่วน ซึ่งคิดเป็นค่าจริงคือ 450 เพราะว่า 450 นี้พ่อแจกลูกหมดเลย พ่อไม่ได้เก็บไว้เลย โอเคปะลูกก็มาเทียบแล้ว เงิน 9 ส่วน เท่ากับ 450 บาท เพราะฉะนั้น 1 ส่วน ก็ 450 หารด้วย 9 ก็ได้ส่วนละ 50 บาท คนโตได้มากกว่าคนเล็กกี่บาท คนโตได้มากกว่าคนเล็ก ไม่ต้องเสียเวลาคิดว่าคนโตได้กี่บาท คนเล็กได้กี่บาท คนโตน่ะเขาได้ 4 ส่วน คนเล็กเขาได้ 2 ส่วน งั้นมากกว่ากันก็เอา 4 ส่วนลบ 2 ส่วน ก็คือ 2 ส่วน คนโตได้มากกว่าคนเล็กอยู่ 2 ส่วน 1 ส่วนคือ 50 บาท 2 คูณ 50 บาท ก็ 100 บาท คงไม่งงอะไรกับข้อนี้นะลูกนะ